อันนี้เป็นห้องที่ผมใช้มอนิเตอร์ในสวนทั้งหมดครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผำทุเรียนมังคุดอะไรเงี้ยเราดูจากตรงนี้หมดเลยทุกทุกเช้าผมจะมาดูแล้วผมก็จะดูว่าอุณหภูมิ
อ่า
อุณหภูมิ
ความชื้นค่า วี พี ดี ปริมาณน้ำที่เหลือ
ฮะ
แล้วก็ต้องให้น้ำหรือเปล่าเงี้ยถ้าความชื้นมันแห้งเราก็ต้องให้น้ำถ้าความชื้นมันเยอะเราก็ไม่ต้องให้น้ำแล้วมันก็จะเป็นการลดประหยัดน้ำไปด้วยในตัวเรามองดินเราไม่รู้ว่ามันแห้งหรือมันชื้นความลึกลงไปอ่ะแต่
ครับผม
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเราฝังเซ็นเซอร์ไว้เขาจะบอกได้ว่าตอนเนี้ยความชื้นพอแล้วนะก็ไม่ต้องให้น้ำอันนี้ผมรู้แบบเรียลไทม์แล้วก็รู้เพื่อที่จะคาดการณ์การปลูกต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับทิศทางลมนะครับแล้วก็ความเร็วลมปริมาณแสงปริมาณน้ำฝนแล้วก็ปริมาณน้ำที่เหลือในบ่อ
ครับ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ปุ๋ย
อ่า
เอ็น พี เค เป็นแบบไหนประมาณไหนเราจะได้จัดการถูกอันเนี้ยปกติทุกอย่างครับค่า
อ่าฮะ
พี เอช พร้อมอุณหภูมิความชื้นได้ครับ
อืม
อ่าฮะ
แต่ถ้ามันไม่ปกติ
ถ้า อ่าถ้าไม่ปกติทำไง
ผมค่อยไป alarm กับพนักงานในสวนประมาณนี้เราก็จะไปบอกเขาว่ามีอะไรผิดปกติควรจัดการแก้ไขยังไง
อือฮึ
อืม
ถ้าไม่มีเราก็ปล่อยเขาทำตามหน้าที่เขาไป
อืม
ห้อง control ตรงเนี้ยควบคุมในพื้นที่ของเรากี่ไร่ยังไงฮะ
อ๋อ
ห้าสิบไร่ครับประมาณนั้น
ห้าสิบไร่
ใช่
แล้วก็คือห้าสิบไร่คือจริงๆแล้วจะมีเอ่อพืชผลต่างๆที่แตกต่างกันออกไปความต้องการของเขาก็แตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเหล่านั้นก็จะลงรายละเอียดให้เราภายในจอเหล่านี้เลย
ใช่ครับดูเป็นกราฟได้หมดเลยครับคืออันเนี้ยเขาซื่อสัตย์กับเราด้วยเป็นคนช่วยเหลือเราบอกเราทุกอย่าง
โอ้โห ครับ
ครับ
แล้วก็ลดแรงงานได้อีก
ลดแรงงานด้วยแล้วก็จริงๆแล้วคือลดทรัพยากรหรือว่าต้นทุนในการผลิตด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยปุ๋ยพอแล้วก็ไม่ต้องใส่
ใช่
อืมอืม
เพิ่มน้ำพอแล้วก็ไม่ต้องปั๊มน้ำสูบ
ถูกต้องมันก็จะประหยัดไฟได้ค่าไฟแล้วก็ดูจากตรงนี้ได้อีกว่า
ฮะ
ครับ
ตอนนี้เราใช้ไฟเท่าไหร่แล้วเรา
อือฮึ
อ่าฮะ
เราผลิตได้เท่าไหร่แล้วเราเสียค่าไฟเดือนนี้เราพอใจไหมถ้ายังไม่พอเราก็หาวิธีเพื่อที่ทำให้ค่าไฟเป็นศูนย์พอดีผมจบพลังงาน
อาโห
มาด้วยพลังงานทดแทนครับที่นี่ก็จะมีทั้งโซลาร์เซลล์
ครับ
biomass ไบโอแก๊สพลังงานลมมีหมดเลย
ทุกอย่างที่นี่
ใช่กลั่นน้ำมันด้วย
กลั่นน้ำมันด้วย
แต่ว่าเป็นขนาดย่อม
ไว้ใช้ของเราภายในสวน
ถูกต้องครับผม
สุดยอด
ลดต้นทุนเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
คุณณัฐวุฒิใช้ระบบนี้มามาดูแลภายในสวนนานนานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณปีนี้ปีที่หกแล้วครับ
ปีที่หกแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยไหม
สะดวกขึ้นเยอะเพราะว่าผมก็จะมีเวลาเหลือไว้ทำอย่างอื่นต่อไงไม่งั้นไม่งั้นเมื่อก่อนถ้าเป็นวิถีเมื่อก่อนก็คือชาวสวนถ้าเป็นทุเรียนก็จะขลุกอยู่แต่ทุเรียนใส่ปุ๋ยรดน้ำพ่นยาตัดหญ้า
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ผมก็มาดูตรงนี้หมดอะไรที่มันพอแล้วเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นปลูกพืชปลูกผักปลูกสมุนไพรแปรรูปขายอย่างเงี้ยครับ